โอ้ยครึ่งโลแล้วเนี่ย โอ้ย
มา
อุ้ยอุ้ยนี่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  นี่นี่
โอ้ย
เบ็ดกระลุด
โอ้ดูดิ
โอ้โหเบ็ดหลุดโอ้โห
โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไป
โอ้ยครึ่งโลแล้วเนี่ย โอ้ย
มา
โอ้ย
ขั้นหน่อยเจอ
คันหน่อยเจอแล้วครับผม โอ้โห
หมานตัวไหนขั้นหน่อยหมาน
เบากินพร้อมกันก็เบาพ้นเลยครับ
เออย้อนลงไปดำๆเลย โดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนโดนบอ
อุ้ยอุ้ย อยู่ อยู่
ขั้นหน่อยอ่ะ
แท้
ปั๊บปั๊บเราหลุด
โอ้ยสองตัวผู้สองตัวผู้
เดี๋ยว
มายังมายังครับโอ้ยครึ่งโลอีกแล้วครึ่งโลอีกแล้วครึ่งโลอีกแล้ว นี่นี่คือกัน
โอ้เดี๋ยวลงไปเอา
อืม อุ้ย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้กะ
คือเก่า
วันที่เท่าไหร่เนี่ยจันวันที่เจ็ดบ่
น่าจะ
วันที่เจ็ดมั้ง นะ วันนี้กะ มาลงเรือตกแม่น้ำเอ้ยตกปลากดแม่น้ำคือเก่าครับ แต่ว่ามาสองคนกับบ่าวพูนครับวันนี้
เออวันนี้
อ่าวันนี้ตุตะ
วันนี้มาสอง
ลาป่วยว่าท่านว่า
ลาป่วยลาป่วยหนึ่งวัน
เจ้าของแบรนด์ลาป่วยครับ นะแต่ว่าวันนี้กะ อ่าบ่าวพูนกับคนพ่อมกามาเบิ่งกันว่าสิหมานบ่มือแรงนะครับ
อืม มันต้องมา
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตลงเรือก่อนเดี๋ยวสิเก็บคลิปงามๆมาฝากครับผมสวัสดีครับ วันนี้กินแต่เช้าเก่งแต่เช้ารถ ไม่ต้องถามเก่งตอนบ่ายเก่งแต่เช้าเลย กินแล้วเก่ง
ดู กี่ขันเลยเว้ย นี่ นี่
ครับเดี๋ยวจอดหมายแรก มารุ้นกัน ว่าจะมีตัวไหมหมายแรก ขอเอา
หมายเลขเซ็กซี่ไหม
ขอเอา ตัวเล็ก จิ๋วแต่ไม่รู้จะแจ๋วหรือเปล่าลงนะครับ
หยอดน้ำ น้ำแดงให้หนึ่งที ระวังตกน้ำนะ คันน้อยๆ อันตรายมากนะ ต้องหาที่เกาะดีๆ โอ้
น้ำตื้นเลย
เออนี่ละน้ำตื้นน่ะผมว่ากับตัวน้ำตื้นกัน ผมว่าขั้นผมเกือบตกน้ำด้วย
นะครับ
เอากูตากิน
ไม้วิเศษ
กินปั๊บผมก็เตรียมกูตาไข่เนาะ เอาว่างไปเลยว่างไปหางหางเรือ ไอ้ตักอยู่ในคลิปมันลากอ้ว ตกไปตรงมันเลยวะ <laughs> มวนครับเมื่อวานเนี่ย สองคน
อ่ามือนี้กับมวน
นี่ขั้นขั้นที่มันหักเนี่ย เอาไปอีกขั้นหนึ่งมาใส่สวมเข้าไป
โอ้โห
โมดิฟาย
คนละสี
อืม
เอาแล้วครับ
อืมยังล่ะแข็งกี่ดี
อะไรครับ
ปลายังโอ้ยขีดขวงฮะมึง
โอ้โห ติดติดไร้คางเอา
ไล่ขังใบเข่า
ฮะ
ใบเข่า
ใบเข่าเดียว
เออติดไล่ขาง
ปาดคือตัวใหญ่ครับแท้
โอ้
ตัวซ้ำปรากฏผมผมตัวน่ะ
คุณแล้ว
โอ้โห
ถึงไล่ขางว่าเราแข็งกี่ดี
โอ้ใบเข่าตัวใหญ่สิก็เอาเถอะซ้ำใบซ้ำปรากฏคุณเนาะ
โอ้ย โอเคไปเข้า
อุ้ย
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมย้อนลงเขาแล้วตัวเนี่ย
อุ้ย
โอ้
อุ้ยของผมเหมือนกันเหรอ
กันบ่
ของผมเหมือนกันเหรอ
เออเอามาครู
แม่นปะอุ้ยแม่นคือกันโอ้ย
ที่แม่นตัว ตัวขั้นหน่อยเจอเลย
กันหน่อยเจอแล้วครับผม
โอ้ยหมานมันขั้นหน่อยหมาน
โอ้โห เบากินพร้อมกันก็เบาพูดเลยครับ
เออย้อนลงไปกันนำเลย
แจ๋วเลยวันนี้
เอา
ทำงานเหรอดิ
ไปจัดไป สั่งว่ามาก่อนหมู
หืมหืม
สั่งว่าก่อนหมู
หืม หืม
มันอยู่บ่
เอาเร็วเอาเร็ว
เฮ้ยบ่อยู่ บ่อยู่บ่อยู่ บ่ถือบ่ถือ อึ๊บอึ๊บโดนโดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนโดนบ่
อุ้ยอุ้ย
เออ
อยู่
เออ
อยู่
ขั้นน้อยอ่ะขั้นน้อยงานอ่ะ
เอา คันเล็กทำงานครับ
เออ มัน โอ้โห
โอ้โห
เอาเอาทำขึ้นมาอีก
โอ้เอาคันอันขึ้นมานำซื้อ
ลองเครื่องบ่
นี่พี่สังหรืออะไรครับ พี่สังหรืออะไรครับ
อีหยังอีกอีหรอบ่
อะไรอีกแล้ว
เฮ้ยหัวเรือมันเลยหัวเรือนี่วะ
อีกแล้ว
โอ้โห
อีกแล้วกดอีกแล้วครับโอ้ย
หัวเรือมัน โอ้สงสัยสิสวยขั้นหน่อยบ่ได้ซะละมั้ง
คันเล็กทำงานครับ
กันมา
อุ้ย
โดน
อุ้ย
วัดโชว์วัดโชว์วัดโชว์ด้วย
เอ้ย วัดโชว์เลย
เออวัดโชว์ด้วยเป็นไง เออ วัดคมหน่อยคมหน่อย คมหน่อยคมหน่อยวัดโชว์เลยหนึ่งไม้
รับสวัสดีครับจะโจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระแทกเครื่องไป
ฮะฮะฮะ
เทียบไปไหนเนี่ยอย่านะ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 
เมื่อวานนี้ไม่ได้เอาใช่ไหม
คือว่าผมไม่ได้เอาไป
มีตะขอยังอ่ะ
มีแล้วครับ
โอเค
เขาแถมตะขอ
อ๋อถ้าแถมแล้วขอ
ตะขอมีอันเก่าแต่ว่าอันใหม่ไม่ได้มา
อืมนั่นแหละเมื่อวานเขาก็แถมมันเก่า
มีใช้อยู่ใช่ไหมตะขอ โอเค
ล่อล่อไปกี่หางนะเป็นสิบแล้วมั้ง
นะครับ ยัง
เฮ้ยเพิ่งจะได้ประมาณ สิบกิโลนี่แหละ
ฝั่งไหนหรือฝั่งนู้นนะ
เด้อเด้อ
เย้นี่ปลาปลาฝาย ยังไม่เจอของใหญ่เลย
<laughs> ยังยังไม่โดนของใหญ่เลย
โอ้ไปเสียบแม่งฝั่งนู้นอ่ะ
เพิ่งจะได้ สี่ห้าหมายเอง น้อยๆเก็บตังค์บาทเยอะๆกำลังเขา ตุ๊บ
เอาแล้วเอาแล้วอะไรครับ
อะไรตัวอะไรอุ้ยหลุดไปแล้ว
อะไรครับ
น่าจะเป็นตังขวาด
อ๋อนี่โดนเหรอ
เออ
เฮ้ย
เสย
นี่โดน โดนอยู่
เฮ้ย
โอ้ ย
เดือยเสืออ่ะ
งามอยู่
โอ้ใส่สวยใส่สวย
หืมหืม
โอ้ย
หืม หืม
เฮ้ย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 
หืม หืม หืม
เฮ้ย
หืมโยนคันให้มันไปเลยถ้าอย่างเงี้ยโยนคันให้มันไปเลย
โดนโยนขั้นเลยบอ โยนขั้นมันเลยบอ
เอาอุ้ย
อือ อุ้ยใส่งามอยู่
ใสสวยเท่ากันเลย
ใส่งามอยู่กินแบบเยิ่มๆแท้นึกว่าปลาอย่างคือปลาหลางเงี้ย
อ่า
กินบินบินอันตราย
สวยสวยครับ
เอาโดนกันเอา
เราตอนวัด
เออ
ไม่ได้
ตอนนิดเดียวมันไม่เป็นสี่หลักหมู่บ้านเพื่อนกัน
เออ ปิด ปิดกล้องแป๊บเดียวแท้ๆโอ้ยสองตัวผู้ส้องตัวผู้
เออว่ากันสีกล่องปั๊บเอาหล่นนี่ก่อนโอ ยต้องต้อง ไปเลยจ้านี่ อยากกันเลยลืมทีหลังหมู่บ้านนี่คือกันเลย
ยันกันได้ลื่น
แหมนึกว่าที่บุ
โอ้พอปิดกล้องแค่นั้นแหละ
มันเป็นอันสัตว์ นิดเดียวไง วินาทีเดียวสองวิ เอา เอา ทำไม คือว่าที่บุมีอะไร มาเขาพร้อมกัน
เอาแล้ว
เอาเร็วเอาเร็ว
เอาแล้ว
เอาเร็วเอาเร็ว
เอาแล้ว คือทรงมีไส้คือทรงมีไส้แท้อุ้ยี
อ ใส่งามใส่งาม
อุ้ยใคร
ใส่งาม
ใคร จานใคร
เอาแล้วใส่งามขี่โผใครยังเรื่อง
อู้ ย สวยงามเลยครับ แต้มนี้
โอ้โห หนึ่งมั้งเนาะ อ่านเกมไปแล้ว
เกี่ยวเลย
อ่านให้หมดแล้ว
หืม
เอาแล้ว
หืม
เอาแล้ว
หืม
มาแล้วมาตัว
มีไซส์ครับ
มีใส่มีใส่ว่าเครื่องโล่ได้วะ
มีไซส์ไหมครับ มีไซส์ไหมครับ
มีเครื่องโล่วะหล่อยังบาลัน
โอ้กระใสสวยอยู่
ใส่อยู่หล่อยังบาลันลัน
โอ้ย
ลันแอกแม่นโล่ละใส่โล่แน่นอน เอาเก็บไปนี่ก่อนห้อง
อืมเก็บใช้
อ๋อ
ใช้
ใส่ปลาฝาย
ใช้บุบป่าฝ่ายเด้อนี่ไงอยู่ดิ
เนี่ยติ กันหลอก
หืม
หลอก
อุ้ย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 
นั่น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  แต่น้อง
อยู่อยู่
รู้แล้ว
แต่คันนี้ล่ะเอาไง
อย่านะขั้นหน่อยนะระวังให้ดี ขั้นหน่อย เฮ้ยอย่างงี้บ่นั่นว่าบ่เราบ่มีผ่านมาหมายนี้ว่า
เดี๋ยว
อีกบ่ นี่ยังล่ะ ต้นไม้อีหยัง
อุ้ย
นั่นรู้แล้ว
อุ้ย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 อันนี้ก็รุด
อุ้ย
อันนี้ลอกลั่น
เอาแล้ว
โอ้ย
เอาแล้ว
อันลอกลั่นนี่ไหม
เออ กูอยู่ เอาอยู่
อันลอกลั่นนี่น่าสนเลยอ่ะ โอ้ มามามาแสดงว่ามีสองตัว
เก็บปากยังมือเนี่ย
อืมอุ้ย
เอาแล้ว
อุ้ยของผมบ่อยู่
มาแล้ววันนี้มึงจะเจอ
ของผมบ่อยู่ โอ้ย
ของแท้มึงนี่
บ่าวพูนติดเสยของผมบ่อยู่ไหม
มาอยู่นั่งอยู่บนอยู่นี่ละ วัดโซ่วัดโซ่
วัดโชบอะไรใช้เสียงใช้เสียงคม
เสียงคมไหมครับ
นี่นี่
นี่นี่นี่
นี่
เป็นไง เฮ้ยโอ
บ่ติดอันนั้นก็ติดอัน้นี้อ่า
ยงามเติบงามอยู่งามอยู่
ดู โอ้กินเลิกบ่ดิ กินบักย่างเลิกเลย
ส่งโดน เดี๋ยวบ่เลย เอาบุรโตเข้ามา เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวกันเด้อ
บ่เลิกบ่เลิก
นี่เราเติมเดือนแล้วเราเติมเดือนแล้ว อยู่บ่ได้แล้ว
นั่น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 
เอา โอ้ยของกัน
นั่นนั่นนั่นของผู้ใดติดของจานติด
ของกัน ของข่อย ของข่อยติด โอ้ของเจ้า
โอ้เตี้ย
ของเจ้าของเจ้า โอ้ย
เห็นละ
ของเจ้าติด
โอ้อันน้อยติด
โอ้ยตัวน้อยมันก็ดึงแง่งแต่สองอัน ของกันเจ้าเด้
เอาอีหยังด้วยนี่
โดนหรอบ่
ฮะ
หึ
อีหยัง
โดนหรอบ่ โอ้บ่ทันเห็นหยังเลยโดนหรอ
อุ้ย ตึบตึบตับตับอยู่นี่
ห่วย คนยังบ่ทันได้ลงเบ็ดลงล่าวเลย จัดก่อนล่ะ อืม
ว่ามันสังขวาดมาเนี่ยตอดค่อยๆนึงก็ได้ตึบตึบตึบอยู่ อย่าว่าอย่าว่าอุ้ย
อืม คันมันสันทรงบ่ได้ไกล อืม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 
เอาไม่เอาแม่
กูโดนแล้ว
เอานี่บ่ติดคันว่างหันกับติดคันนี่ละ
บ่ เออว่า
นี่ใส่สวยด้วย
เออคันมันสันมาหันมันทรงบ่ได้ไกลต้องมาคันนี้
ใส่สวยด้วย
เอ้ยเรียบร้อยโจรบ่ เปิดบ่เอาปิดเอา
อุ้ยเอ้ยโดนแล้ว
อุ้ยโดน โดนแล้วขั้นหน่อยพุ่นมันเลยแท้
มา
อืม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 
มานี่มานี่
อุ้ยหนักวะโอ้
โอ้ย
ยมาตัวใหญ่ติดหัวมา
ติดติดขวง บอกขวง อะไรลงจะเอาเลยเหรอ
คือลากสั้นแท้
กินข้าวเสร็จแล้วลงจะเอาเลยเหรอกินข้าวเสร็จแล้วต้องเก่งแล้วนะทีนี้
อืม กดคันสองทีระวาง ฮึฮึฮึเอา
เอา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 แล้ว
ว่าตัวกินเขาเลยมันสิอิ่มโอ้มันสิอิ่ม
อืมเก่ง
มันสิเก่ง
อ่า
อืม
หลังจากกินข้าวหมายแรกหย่อนปั๊บอัดได้ปั๊บเลยครับผม
มา จัดไปวันนี้มึงจะจื้อตัวหน่อยก็เอาหมดละ อยู่ตัวนี้เอาตัวหน่อยนะเขาเนาะ
อืม กับบ่น้อยนะ เอา
นั่นนั่นนั่นโอ้ยบ่อยู่
เอาเอา
บ่อยู่บ่อยู่ อ่ะ กูโบ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วโอ้โหตัวใหญ่ด้วย
เอาอีกแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาอีกแล้ว
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ด้วย
แนวตักไปเลยจัน
นี่ครับผมเลย โอ้
อุ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ยได้ใส่สวิงละดิ
สวิงมาแล้วบัดนี้ สวิงมาแล้ว
โอ้ยเครื่องโลแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ย
มาแล้ว
เครื่องโลตัวเนี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยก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 
ใส่นี้ ใส่นี้ถือว่า ตัวใหญ่อยู่ดิ
โอ้ เครื่องโลได้ได้ตัวเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว อืม
แหมเอาจังสีได้ไหมเนาะเรากินเขาแล้วเนาะ
เมื่อกี้เราต้องเก่งได้ไหมล่ะ
<laughs>
เอา
แจ๋ว เอ้า
นาทีนาที
บ่ได้อีกแล้ว บ่ได้อีกแล้ว
บายแล้วบายแล้ว ของไม้สัตว์ไงแล้วเร็วๆ
กระป๋องซิ่งครับ
เงียบจังเลย ทำงานหน่อย อย่าเงียบนัก เอานั่นนั่นโดน
นั่นนะ บ่โดน
กระโดดใช่ปะกระโดด
ท่วงบ่ได้เลยอ่ะ
ฮะผมพูดอยู่นี่ละ
นี่
อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
อุ้ยอันนี้ก็โดนเอาอันนี้ก่อน
โดน เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
กินสองคำพร้อมได้ตีเนี่ย
เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อนเร็ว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 
<laughs>
เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
อุ้ย
เอา เอามาโอ้ เอา
เอาอันนี้
วางไว้
หนึ่ง
อืม
โอ้
พูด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 มา เอามา โอ้โห
โอ้ย
เอากันโอ้ย
ติดบ่
ติดบ่ติด
ติด
เอาแล้ว
ติดยังอะ
ติดยังล่ะ ไปอยู่บ่
ปลาลูอยู่บ่ล่ะ โอ้ยขุด หลุดจ้อย
ติดด้วย
โอ้กินคูได้ตัวเดียวเซ้ยปะเอาเอาเอา
เอาเอาเอาโดนแล้วโดนโดนตัวนี้โดน
เอา
โดนแล้วโอ้มาแล้ว
โอ้ โอ้ยใส่ดี
มาแล้วลงหันละลงหันละ
ใส่ดีเลย
ว่าบ่ติดมาหันละ
อ๋อมีเบ็ดอยู่ขาปากว่าเอาเบ็ดมาให้เลยเด้อ บอกแล้วครับ นี่ครับไม่เหงา
นี่เอาละโอ้โห
ไม่เหงานะ
กินอะไรอะไรกินเขาแล้วกันยัง
กินข้าวแล้วก็ถือว่าเก่งอยู่นะแค่
โอ้ยงัดโซ่ให้หุ่นโอ้ยหาเฮ้ยโซ่อีกแล้ว
หาไซส์ที่ต้องการอยู่นะ
งัดโซ่อีกแล้ว นะ
<laughs>
อืมอืม
โอ้อยู่แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว
อยู่แล้วหนึ่ง
เอา
อยู่แล้วหนึ่ง
เอา จืดพอ
อยู่แล้วหนึ่ง หลุดหรือยังหนึ่ง
ถามขึ้นมาก่อน มองวันที่หลัง
โอ้ย
อุ้ยโอ้
งามอยู่
ย สวยอยู่สวยอยู่
โอ้ย ต้องหนีบต้องหนีไปก่อน
เออ เดี๋ยวกระป๋องมันจะทำงาน คือหัวเรืออยู่เรือกูมู
มาแล้ว
โอ้โห
มาแล้ว
โอ้โห ว่าอยู่มันมันหนาผาดนะ
ใส่พองามอยู่
อืม
อืม
มันจะจวดมั้ง มา
โอ้ย
เอาก็ขันอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาเอาเอา
ติดบ่ติด ติดบ่ติดบ่ติด อืม
เอา
อืม กินได้ไหมกินได้ไหม ปองขึ้นอย่างปอง ต้องก้อนมูก็ได้ ไปแล้วเขาหู้ไปแล้ว
ส่งยัน ส่งยันมหาลัยเลยเหรอ
ส่งไปแล้วเขาหู้แล้วเนี่ย ต่อไป ต่ออีกเอาแล้วเอาแล้วนี่ลั่นแล้วลั่นแล้วลั่นแล้ว
โยโซยส่งยันมหาลัย ส่งยันมหาลัยเลยเหรอ
ลั่นแล้ว ลั่นแล้ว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 
เออ
ลั่นแล้วลั่นแล้ว
ให้ส่งถึงไหน
อืม ลั่นแล้วลั่นแล้ว
มายังมายังครับ
มาแล้ว
โอ้ย
มาแล้ว
ครึ่งโลอีกแล้วครึ่งโลอีกแล้วครึ่งโลอีกแล้ว
ลั่นแล้วลั่นแล้วน้อยน้อย เอ อ
นี่นี่คือกัน
เออเอาคือกันเอาคือกันเอาบ่เดี๋ยวบุญไหวแล้วบ่เดี๋ยว เอา อืม
อืม
ร่วมกันสองโลเดียวพอดี
อืม
โอ้โหสีน้ำแม่ ทำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ยโดนแล้วนี่
อะไรครับปลาอะไรครับ
โดนแล้วครับปลาครับปลาอะไรครับ ปลากดน้อยครับผม มาแล้วหนึ่ง
เอาละเอาละเอาละนี่อุ้ยคือกดคันคักแท้
เอาสิล่ะ เอาสิล่ะ เอาสิล่ะ
กดคันคักแท้ เอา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 ไป แม่ อื
เฮ้ยโดนในที่สุดโดน
ม อยู่
เออ
อ๋ออยู่อยู่
เดี๋ยว
อย่ามาหยอกอย่ามาหยอก
ยังไม่ยอมกัน ค่าน้ำแข็ง มันเข้าแล้วนะ
อืม
โดนบ่
น่าจะอยู่นะ
บ่ นั่น โอ้โห
โอ้ย
วุ่นวายแล้วบัดนี้
วุ่นวายเลยแบบนี้ ทำไมทำตัววุ่นวายแบบนี้
อ๋ออ๋อนี่อยู่
ปั่นนะ
ทอดบ่
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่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 
เฮ้ยเฮ้ยของไงของไง
ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้ว่าอยู่
มา มา ของไงบ่
อยู่
มามามา ข้าน้ำแข็ง
ใหญ่ไหม
ข้าน้ำแข็ง
ใหญ่ไหมอ่ะ
ไงแล้ว
โอ้โอ้
ยิ่งกว่านี้ไงแน่นอน
โอ้ โอ้
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่แค่ได้อยู่
อุ้ย
มา
ได้อยู่ครับโอ้โหเจอแล้วไซส์ครึ่งโล หลังจากที่ ตามหาพอสมควร
มันอยู่ในตอจริงๆมันนอนหมกในนั้น
หย่อนลงกำลังเคาะน้ำเลยดึงคามือ
มันต้องมี ผูกเมียมาแน่นอน ที่ดินตัวนั้น
ฮะ
ที่ดิน เอ้า
เอา คามือ
ใส่บินครับใส่บิน โอ้โหมันโขกตัวนั้นนะเรียกว่าที่ดินอยู่
โอ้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 
ดูสิป่าป่า เว้ยตอนหน่อยมันอยู่ไรเลย
เป็นไงบ้าง
นี่กระโดดกระโดดกระโดดโอ้โหมาถึงกินเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยพาพาพามาให้กินเลยถึงที่เลย
อุ้ย
ไม่เห็นผมโดดน้ำตามคันเบ็ด
เหรอ
เอาล่ะ
โอ้โดดน้ำตาคันเบ็ด กินสองคันคู่เลยของแก
ได้ตัวไหม
ได้
ได้
โอ้แสดงว่าไซส์ใหญ่ดิ
เกี่ยวไว้หลังกระโปรงกระเป๋า โอ้นี่ไง
มินิมอล
นี่ ไหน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 
ไดโนเสาร์
นี่ไง
อู้
ไปเลยจุดเลยไง
โอ้ยอยากเจอมั่งอะไซส์เนี้ย
ไม่เจอเลย
โอ้ยังไม่โดนเลยผมโดนทีขาด
มันกินคันนี้กำลังจะปลดเบ็ดไอ้คันนี้มันกระชากลงไปเลย
อืมเหมือนผมเมื่อวานเลย จะตักจะตักให้
ผมโดนมันขาด
นู่นคันเบ็ดมันตูดโผล่หน่อยพุ่งหัวลงไปขาเกี่ยวเรือไว้
จะตักจะตักปลาให้แฟนวางคันไว้ ไปแล้วว้ากกวาดเลยโดด
โอ
คว้าทัน
แล้วแล้วก็ผมผมลงวัดขาด
้
นี่วัดขาดไปตวงโงง
อืม
หืม
เลยแล้วก็ขาดเลย
นี่ยังไม่เจอเลยไซส์
ขาด
ยังไม่เจอเลยเนี่ย
ใหญ่ๆเนี่ย
โดนสายขาด
ได้แล้ว
ขาดตะกั่วเลย
ผมได้เด็กมหาลัยมาสองแล้ว
โอ้ย
เขาเขาได้สามได้มิมินิมอลเขาสามเนี่ยผมยังไม่โดนเลย
อืม
เดี๋ยวจะกลับแล้วเดี๋ยวสี่โมงผมก็ต้องกลับแล้ว
ยังไม่ นี่มาถูกแค่บางเตยนี่ก็กลับแล้วตัวเนี่ย ให้ให้บางตันจะไปบางเตย
โล
นี่กับบังเตยเลยเนี่ย
อืมบางเตยแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็กลับเหมือนกันนะ
อุ้ย
อุ้ย
นั่นนั่น
นี่
นั่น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 
นั่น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 โอ้โหคุยถึงมาเลย
อุ้ย อุ้ยคันเกือบตกน้ำบอกแล้วจะประมาทคันสั้น แม่ตัวไม่ใหญ่หรอกเด็ก
ขนาดตัวแค่นี้ยังก็เกือบตกน้ำแล้ว
ตัวแค่นี้โอ้โห
อุ้ย
ถ้าตัวขนาดนั้นจะขนาดไหน
โอ้โห
ตัวใหญ่นี่ไม่ต้องสืบแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเสิร์ฟ
ไปแล้วบินแล้ว
ประมาทไม่ได้ เขาเขาตกน้ำเขาคือมาตกน้ำเลยวะ
เจอไซส์ปูแล้วอะเราไม่เจอเลย
อืม อ๋อเจอคันนี้เอาตัวตัวหน่อยเขาได้เอ้า งามไปดีละ
โอ้หมายนี้ได้หลายตัวอยู่นะหมายเนี้ย
เออ
ไซส์ก็ไม่ขี้ไล่หรอก
หลายตัวเขาอะไรตัวนี้เขากับตัวหน่อยก็ได้ปะ
ปริมาณและน้ำหนักรวม
นิ่งเลย โอ้
อืมอืมอืมเอาแล้ว
บอลนิ่งบอลนิ่งได้เนี่ย เอาแล้ว
เอาแล้ว
อ๋อ
โอ้ยใส่สวยด้วยนี่
ว่าติดคอน้ำ โอ้
เรียบร้อย
จวดพอดี
อืม
กินตัวใหญ่หรอกินตัวใหญ่ไรแล้ว
นี่แหละ
ตัวไหนนะ
พอได้หมก พอได้หนึ่ง
หนึ่งไม่ได้หนึ่ง โอ้
ขันงงคือกันด้วยจัน เดี๋ยวได้ตักอ่ะ
มา
โอ้โห มาเจอของใหญ่ย้ำมือเล่งโอ้โห
เออน้ำเนยถอเห็นว่ากันได้หน่อยก็ตัวนี้แสดงครูมันเอาอืม
โอ้
เออ เอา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 
โอ้ย
โอ้ เออให้ครูน้ำเขาเนี่ย
โอ้ นี่นี่นี่
นี่
โอ
ครูมัน้ครูมัน
คู่หนึ่งพอดีเลยครับหมายนี้เอาโทรศัพท์มาจัน
ครูหนึ่งครูหนึ่ง โอเค
อุ้ยขาด ปาด
อีกแล้ว อีกแล้วนั่นเอง
ปาด
อีกแล้ว แรงมันแห้งมันหลายดิ เก็บเลย
โอ้ตาย
ทำเป็นพี่อีอ่ะ
อุ้ยนี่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 
นี่เปิดฝา
นี่
เปิดฝาเปิดเบรกไว้
นี่
เปิดเบรกไว้
นี่
มา
มึงดู มึงดู มึงดู
ขั้นหนึ่งหน่อย
มึงดู
ไหน
ขออนุญาตเบิ้งน้ำแข็งดู เฮ้ย ขออนุญาตดู โอ้ดู action คัน
เป็นไหน เป็นไหนขั้นหน่อย
ดู action คันครับ
ขั้นหน่อยไหวบ่ ไหวบ่ไหนตรงมันอ่ะ อืม มาถึงมาเบิ่งดู ถึงมาใจเย็น
โอ้
อุ้ยกดขั้นกดขั้น
โอ้
โอ้
เบิ้งขั้นโอ้ย
มา
อุ้ย
เบรกออกบ่
เบรกออกเบรกออก
มึงวะ อืม
โอ้ยอย่าติดเด้อ
ติดเด้อหลุด
ติดเด้อ ติดตัวบักใหญ่เลย ไม่รู้หรอบ่
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ โอ้ย
โอ้ย จัน โอ้ยขับเลี้ยว
โอ้
เบ็ดกระลุด
โอ้โหหรือพอดี
โอ้โหเบ็ดหลุด
โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบบ่ได้
เกือบบ่ได้ดีนะตักทัน โอ้ย ตามหากันจนเจอครับ
ตามหาจนเจอพอดีโลกลัว
โอ้
เกือบบ่ได้กินว่ามันเกาะ
ดีนะตักทันนะ โอ้จัน
ไปแล้วข้าน้ำแข็งเพิ่นน่ะ
โอ้
โอ้ตามหาจนพ่อ
ได้การแล้ว
ตามหาจนเจอ แจ๋วเลย
เอาอยู่ครับคันนี้เอาอยู่ครับ
เอาอยู่แล้ว
โอ้โห
ขั้นหน่อยเพิ่นก็มันแข็ง
ได้พิสูจน์เจ้าของเต็มที่แล้ว
จัดไป
เอาละครับผมมื่อนี้ก็มาสรุปยอดนะครับ ลง เรือสองคนกับบ่าวพูนนะครับ
ยังหมานอยู่
ยังหมานคือเก้าครับผมโอ้เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งผลงานครับ นี่ครับ
สิบบวกสิบบวก
น่าจะประมาณสิบกว่าโลครับ สิบกว่าโล นะครับ กับเหยื่อตุตะสาวนักล่าครับ นะตกบ่ค่อยเป็นคือผมก็ได้โตอยู่นะฮะ
ยังหมานคือเก่า
พอได้หมกพอได้หนึ่งนี่แหละครับผม โอเคครับหมายแม่น้ำปลาจีนกับบ่าวพูนครับผมบ๊ายบาย